Headshot. Double kill. Triple kill.
เฮ้ยเขื่อนเขื่อนล่างครับอาจารย์
ครับ แต่แล้วว่า
ก็เอ
ใช่เหรอถามพี่อยู่ชื่อเอหนอ
หลังเอพี่หลังเอเข้าไปละ
หลัง
เอพี่ในเอ ผมพูดมั่วนะ
ใช่
Helmet protection. Chain killer.
แต้มสี่นะ
ยาว ผมมันง่ายแต่ทำมันโคตรยาก เหงื่อมันรดพื้นแต่น้ำลายแม่งแห้งไว จำไว้นะ ของจริงแม่งต้องลงมือทำเหงื่อกับน้ำลายมันต่างกัน กูทำจริงมึงแค่ฟัง พูดให้ตายก็ไม่มีวันจบ ของจริงมันอยู่ที่เหงื่อเท่านั้น เหงื่อกับน้ำลายมันต่างกัน กูกลับวันไม่พักมัน มึงพูดทั้งปียังไม่มีวัน จะไปถึงตรงนี้ได้หรอก Yeah. กูลงมือมึงลงลม พูดทุกวันนั้นไม่เคยทำ มึงพูดเรื่องรวยรวยแต่ไม่เคยขยับส่วนกูอยู่นั่งงานตั้งแต่ตีห้ายันค่ำพูดแต่เรื่องใหญ่มึงจะสร้างมือแต่ชีวิตมึงยังอยู่ในเตียงของจริงไม่ไม่ต้องพูดเยอะพอบอกงานมันคือเสียงกูไม่หล่อแต่เหงื่อแม่งเทไม่โชว์รู้แต่ใจมันเหนียวมึงอยากได้ของที่ต้องยอมเหนื่อยไม่ใช่แค่หนังพูดแล้วคอยเสียงเสียงกับน้ำลายมันต่างกัน มึงพูดแต่กูทำมันต่างชั้น ของจริงอยู่ที่แผลอยู่ที่รอยมือดำไม่ใช่แค่แฮชแท็กจะทำบนหน้าไทม์ไลน์เหงื่อกับน้ำลายมันต่างกัน มึงฟันแต่กู grind ทุกวัน อย่าเป็นเหมือนกูต้องผ่านไฟก่อน เพราะคำพูดมันเบาเนี่ยมันหนักกว่ามากขอบอก yeah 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 ของจริงไม่ต้องพูดเยอะแค่ทำให้เห็นพอใครพูดก็พูดได้หมดแต่คนทำจริงมีไม่กี่คนในกอมึงอยากรวยไว้แต่มึงไม่ขยับโลกจริงมันไม่ใช่ฟรีทุกก้าวกูวางด้วยเหงื่อไม่ใช่น้ำลายที่ไม่มี value อะไรเลยนี่ทุกวันกูตื่นมาก็ไฟทุกคืนกูหลับพร้อมฝันมึงพูดได้จะไปให้ถึงแต่ไม่เคยเริ่มสักวันของจริงไม่ใช่เสียงลมปากของจริงมันอยู่ในรอยเท้ามึงพูดได้ทุกคำแต่กูทำได้ทุกก้าวเหงื่อกูเข้มแต่แมงวันตอนปลาย yeah เหงื่อกับน้ำลายมันต่างกัน กูทำจริงมึงพูดฝัน ใครจะพูดยังไงไม่สำคัญ เพราะกูพิสูจน์ได้เหงื่อทุกวัน เหงื่อกับน้ำลายมันต่างกัน ของจริงแม่งอยู่ในแรงฉัน พูดได้เก่งแค่ไหนก็ไม่ทัน คนที่ลุยจริงและไม่เคยพักเลย
Double kill. Triple kill.
เหงื่อกับน้ำลายมันต่างกัน กูทำจริงมึงพูดฝัน ใครจะพูดยังไงไม่สำคัญ เพราะกูพิสูจน์ได้เหงื่อทุกวัน เหงื่อกับน้ำลายมันต่างกัน ของจริงแม่งอยู่ในแรงฉัน พูดได้เก่งแค่ไหนก็ไม่ทัน คนที่ลุยจริงน้ำลายเคยพักเลย
เชื่อมเอเชื่อมเอเชื่อมเอที่วางตายแล้ว
น้ำลายมันแห้งไว แต่เหงื่อ มันอยู่กับเราทั้งชีวิต
รถฟ้ารถฟ้ารถฟ้าเจ้าหนู
ทั้งชีวิต
Headshot.
ฟ้าตัวท้ายแล้ว
Triple kill.
ไม่โดน หน้าไปล่างหน้าไปล่าง ตายแล้วไปวนวนจะท้าย เอาปืนอะไรมาเล่นมานะ
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่เจ้อยู่บนเรือไว้ไว้ไม่ไป
Headshot.
บ้านเราป่ะพี่ระวังนะ
Double kill.
ไปบ้านเราไปบ้านเรา
ในรูในรู ในรูตายแล้วเหรอ
Triple kill.
อยู่ขวามือพี่บูมตัวนึงไง
Headshot. Helmet protection.
เอาไอ้เหี้ยอยู่
Double kill.
ที่วางที่วางที่วางตัวท้าย
Triple kill. Bomb has been planted.
แม่งมาโคบอกว่าไอ้เหี้ย
Headshot. Triple kill.
ที่ไหนวะ
Chain killer.
หลังเอตาย เหี้ยอะไรวะ
Headshot. Chain headshot.